วันนี้นะคะก็ได้เลิกในการกัดสีเสื้อแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการกัดสีเสื้อมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะ อย่างนี้นะ ใช้ไม่ได้นะคะ ทดลองแล้วมันไม่กัดนะคะ ถุงมือนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้ถ้าหนังหนา หนังยางนั่นเองนะคะ เสื้อที่เราซื้อมานั่นเองทั้งหมด สิบห้า ตัวนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองทำไซส์ใหญ่กันดูก่อนสีสวยอะไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาเสื้อ มา ซักจุ่มให้หมาดๆนะคะ บิดให้หมาดๆเลย ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา ขณะที่เราทำการถ่ายอยู่นี้นะคะ ตอนนี้แบตเหลือแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ขอให้การทำครั้งนี้ให้ให้ถ่ายทำให้เสร็จก่อนแล้วแบตค่อยหมดนะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ สิบห้า ตัว ในการซักและบิดหมาด เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าถ้าทำทีละตัวมันจะเสียเวลา ก็เลยทำเป็น step step ไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการมัดนะ เราเอาเสื้อที่ซักแล้วบิดหมาดไปมัดกันค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ บีจะทำแค่ลายหอยลายเดียวนะ สาธิตวิธีการทำให้ดูหนึ่งตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปทำแบบรัวๆเลยข้างบนนะ ตัวแรกนะวิธีลายก้นหอย ทุกคนอาจจะรู้แล้วว่ามันง่ายมากก็คือ ปกติคนก็จะใช้ส้อมใช้ช้อนไม่ค่ะ นิ้วเลยค่ะนี่ จับจีบแบบนี้นะคะ จับจีบ บิดมันเข้าไปเลยค่ะ หยิกค่ะ เหมือนหยิก เหมือนหยิกค่ะ เหมือนหยิกค่ะ หยิกผัวค่ะ หยิกมันเข้าไปค่ะ หยิกมันเข้าไปค่ะ ไม่ต้องไปสนนะคะ ว่ามันจะสวยไม่สวยหยิกแล้วบิดมันเข้าไปค่ะ อ่า ได้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆ จากนั้นนะคะ หนังยางมัดเลยค่ะ อยากได้กี่แฉกกี่สีกี่ลายก็มัดมันไปเลยค่ะ แต่พื้นพื้นฐานเบสิกเลย บีจะมัดแค่ แค่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น แล้วก็สี่เส้นค่ะ ตอนนี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค ข้างหลังก็พยายามดีดให้มันเท่าๆกับด้านหน้านะ โอเค เรียบร้อยจ้า อ่ะ เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ อุบัติเหตุที่ว่าคือแบตหมด แบตหมดโทรศัพท์ตกอีก แล้วก็ที่สำคัญเลยประเด็นเลยคือ หนึ่งขวดเนี่ยมันไม่พอค่ะ ขวดหนึ่งนะมันใช้ได้แค่เสื้อสี่ตัวเอง อืม เพราะว่าเสื้อที่เราใช้มัดย้อมนะ เป็นทรง oversize เลย อกได้ห้าสิบหกสิบอ่ะ มันก็เลยผ้าเยอะ มันก็เลยดูด ดูดน้ำยาไปเยอะนะคะตัวนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสีดำตัวแรกนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงสิบห้านาทีเองนะคะ แค่สิบนาทีเลยนะ สีเริ่มไปแล้วเลยรีบเอามาล้างก่อน ไม่นั้นถ้าซีดไปกว่านี้มันไม่ได้ มันไม่สวยแน่นอนเลยลูกค้า ลูกค้าอีกแล้ว ท่านผู้ชม อ่ะ ไปดูจ้าว่าจะออกมาเป็นลักษณะแบบใดนะคะ จากสีดำ เพราะงั้นนะ ในส่วนของสีดำอ่ะโดนน้ำยากัดปุ๊บนี่คือแบบต้องรีบล้างเลยอะถึงจะได้ดำนะ เพราะไม่งั้นนี่กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ กลายเป็นเขียวทหารไปแล้วจ้า One, two, three. เออ ก็ได้อยู่นะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ ไม่นั้นถ้าน้ำยามันยังกัดอยู่ สีมันจะพิษไปกว่านี้นะคะ ต้องรีบล้างเลย ส้มค่ะ มารุ้นค่ะ มารุ้นกัน สีส้ม เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ว้าว สวยมาก เขียวจ้า หนึ่ง สอง สาม อันสุดท้ายค่ะ ส้มนะ ก่อนที่เราจะเอาทั้งสี่ตัวนี้นะ ไปแช่น้ำยาทิ้งไว้นะคะ คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ให้มันหอมๆแล้วก็ที่สำคัญไม่ให้สีมันมัน drop หรือซีดไปกว่านี้นะ น้ำยาปรับผ้านุ่มสามารถ drop ได้นะคะ มันเหมือนมีประจุขั้วประจุลบอะไรเนี่ยสักอย่างนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้กับเสื้อที่ทำมัดย้อมนะคะ แต่เสื้อที่ทำกับสีนี่ไม่แน่ใจ แต่เราก็จะใช้หลักการเดียวกัน ก็ได้หรอ ก็ได้มั้ง เฮ้ย ส้ม ส้ม ส้มออกนิดเดียวลืมจับเวลาตัวเนี้ย โอ้ย ส้มไม่กัดเลยอ่ะ ดูดิ เชิดแน่จีดีเถอะนะ หลังจากที่ น้ำยากัดขาวเราหมดนะคะ เราก็ทำการนำเสื้อที่ได้นะคะ ไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ในระหว่างที่รอปรับผ้านุ่มอยู่นั้นนะคะ บีก็มานั่งเช็คคลิปที่ถ่ายไว้ ขั้นตอนในการกัดสีไม่ได้กดไว้หรือว่าโทรศัพท์ตกแล้วเครื่องมันขึ้นรีบูตนะคะ คลิปช่วงนั้นหายไปประมาณ สิบห้า นาทีเลย ก็คือ ต้องตัดต้องถ่ายใหม่เนาะที่เหลือไม่เป็นไร เรายังมีอีกสิบสี่ตัวที่เหลือ เอ้ยไม่ใช่สิ สิบเอ็ดตัวที่เหลือ เรายังมีมองตรงไหนเนี่ย กล้องไหนคะ กล้องหนึ่งหรือกล้องสอง กล้องนี้เนาะ แต่เราจะมองตรงนี้ เออ จะมองตรงนี้แหละ นี่ค่ะ ผลงานที่ได้ เป็นที่น่าพอใจนะคะ แต่ว่าต้นทุนในการทำก็คือจะสูงขึ้น เพราะว่าหนึ่งขวดไม่พอ เราต้องไปซื้อเพิ่ม สี่ตัวต่อหนึ่งขวด เพราะฉะนั้นต้องไปเพิ่มอีกสามขวด ขวดละยี่สิบเจ็ดบาท ต้นทุนก็บวกเข้าไปนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปซื้อน้ำยาก่อนนะคะ
หมดเลยละจ้าเหลือที่ฉันแค่ขวดเดียว
ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวที่สี่ที่ลองกัดดูรอบแรกนะคะ มันไม่กัดกัดไม่ขาวอ่ะ แสดงว่า ถ้าถ้ายี่ห้อนี้คือดีมาก แม้กระทั่งน้ำยากัดขาวก็ยังกัดให้ซีดไม่ได้เลย
Game over.
ดูสิ ตัวเนี้ย กัดสองรอบแล้วนะคะ ยังไม่ได้เลย แสดงว่าผ้าเขาดีมาก Made in ฮอฮอดูรัสประเทศอะไรวะฮอลันดา เออฮอดูรัสฮอลันดา